ไปวางโต๊ะที่
นัทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยา ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สาธุพร้อมกันครับ สาธุ
แต่ละท่านเนี่ยมาแบบหน้าตาออร่าเลยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เป็นบุญใหญ่ประจำปีที่แต่ละท่านเนี่ยรอคอย เพราะปีหนึ่งเนี่ยมีโอกาสทำบุญแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ครับเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ประนมมือน้อมบูชาพระรัตนตรัยครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
มงคลอย่างยิ่งแก่วัดวชิรธรรมาวาส และเป็นที่ปลาบปลื้มปีติยินดีแก่ศิษยานุศิษย์ปัจจุบันนี้พระมหาภัทรพลภัทรวโร ซึ่งเป็นศิษย์พระราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นเจ้าอาวาสการทอดกฐินในวันนี้ได้ชื่อว่า ได้บำเพ็ญบุญอันยิ่งใหญ่
ขณะนี้สายทานศรัทธาพุทธศาสนิกชนนำปัจจัยมาน้อมถวายพระอาจารย์ นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อร่วมสร้างวัดและ เจดีย์
พี่น้องพุทธศาสนิกชนจะเข้าใจในลำดับพิธีกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับผมขออนุญาตลำดับพิธี
ในพิธีแด่พระสงฆ์ ลำดับต่อไป ตัวบนวันชัย
โอโณชยามะ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินจีวร แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สะปะริวารังกฐินะสังสังฆัสสะ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคณาจารย์สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้โปรดประทานปัจจัยเท่าราคา1 ล้านบาท รวมแล้วเป็นปัจจัยทั้งสิ้น 2,010,000 บาทครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง
คุณสุภักษรสารศิลปโภชสานีคุณลัดดาสายยน
ในโอกาสนี้ อำนวยพรให้ทุกท่านถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณตลอดกาลนานเทอญ
นะครับให้กับพี่น้องสาธุชน